بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับขอชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala เมตตาให้พวกเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับวันนี้ก็เป็นคืนที่ ที่เจ็ดแล้วนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันเวลามันช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับพวกเราเกิดมามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ เราอยู่ในฐานะของคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อีมานต่อพระองค์เนี่ย เราจะต้องรู้ว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตโดยที่เราเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนานะครับเราจะต้องเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนาเคร่งครัดแปลว่าอะไรพี่น้องเคร่งครัดแปลว่าละทิ้งข้อห้ามละทิ้งสิ่งที่เราคลุมเครือสงสัยสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับโทษทันทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ และไม่ใช่เคร่งครัดอย่างเดียวสองเราจะต้องเป็นคนที่สมถะ คำว่าสมถะแปลว่าอะไรครับคำว่าสมถะแปลว่าการที่เราละทิ้งเรื่องที่ศาสนา อนุญาตให้ทำ ในที่นี้หมายถึงเรื่องมุบาห์เรื่องบางเรื่องศาสนาไม่ได้สั่งใช้ให้ทำและมิได้ห้ามทำแต่ศาสนาเปิดให้เราทำอนุญาตให้ทำได้ ใช่ไหมครับแต่เราละทิ้งการกระทำในเรื่องนั้นอย่าทำมาก และการที่เราละทิ้งการกระทำเหล่านั้นนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเราเป็นคนที่สมถะเพราะเรื่องบางเรื่อง มันไม่ได้ทำให้เราได้รับประโยชน์มันไม่ได้ทำให้เรานั้นสามารถที่จะปฏิบัติอิบาดะห์หรือเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ตะอาลามากหรือช่วยให้เราทำอิบาดะห์มากยิ่งขึ้นเช่นอะไรพี่น้องเช่นการพูด การพูดเป็นอะไรครับเป็นเรื่องมุบาห์ พูดได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นการอ่านอัลกุรอานเป็นการซิกรุลลอฮ์เป็นการสอนให้คนทำในสิ่งที่ดีนั่นศาสนาสั่งใช้ให้เราทำ ใช่ไหมครับแต่พูดเรื่องทั่วๆไปพูดได้ไหมพูดได้ เป็นเรื่องมุบาห์แต่ศาสนาก็บอกว่าอย่าพูดมาก ใช่ไหมครับอย่ากินมาก อย่านอนมากอย่ามองมากอย่าหัวเราะมากอย่าขอมาก ใช่ไหมครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ศาสนาอนุญาตให้ทำได้แต่ให้อยู่ในความพอดีอยู่ในกรอบเขตของศาสนาโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราว่าไงพี่น้องท่านรอซูลบอกอิซฮัดฟิดดุนยายุฮิบบะกัลลอฮ์ ท่านรอซูลบอกว่าเจ้าจงเป็นคนที่สมถะในดุนยา แปลว่าอะไรแปลว่าทำอะไรแต่พอดี ใช่ไหมครับอย่าทำในสิ่งที่มันเกินขอบเขตของศาสนา จงเป็นคนที่มีความสมถะจงเป็นคนที่รักษาขอบเขตของศาสนาและเมื่อนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำไมพี่น้องจะรักเจ้า รักษาขอบเขตของศาสนาอัลลอฮฺจะรักเจ้าและท่านรอซูลก็สอนบอกว่าวะซฮัดฟีมาฟีไอดินนาสยุฮิบบุกันนาสและจงเป็นคนสมถะในสิ่งที่มีอยู่ในมือเพื่อนมนุษย์แปลว่าอย่าเที่ยวไปขอเขา อย่าเที่ยวไปขอเขาให้พอในสิ่งที่ตัวเองมีนั่นแหละพอแล้วใช่ไหมครับเพราะหากว่าเราไม่เที่ยวไปขอคนนู้นคนนี้นะมนุษย์ก็จะรักท่านใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเราเที่ยวไปขอคนนั้นทีขอคนนี้ทีพี่น้องคิดว่ามนุษย์จะรักหรือจะเกลียดมนุษย์ก็ไม่ชอบฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนวิธีการดำเนินชีวิตในดุนยาให้แก่เราประการที่สามเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในดุนยาในสภาพที่เคร่งครัดแล้วสมถะแล้วสุดท้ายจะต้องเป็นคนที่พอด้วย พอแปลว่าอะไรใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีท่านรอซูลจึงสอนบอกว่าตูบา ตูบาท่านรอซูลบอกดีเหลือเกินคนแบบนี้ช่างเป็นคนที่ดีเหลือเกินช่างเป็นคนที่โชคดีมากแบบไหนพี่น้องลิมันฮูดียลิลอิสลามคนที่เขาได้รับทางนำกับอิสลาม คนที่เขามีอีมานคนที่เขาปฏิบัติตามหลักการของศาสนาเนี่ยหรือคนที่เขารับอิสลามเนี่ยช่างเป็นคนที่ดีเหลือเกินเป็นคนที่โชคดีมากๆอะไรต่อพี่น้องวะกานะไอชุฮูกะฟาฟันและคนคนนั้นเขาใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงวะกอนะเมื่อเขามีชีวิตอย่างพอเพียงและเขาพอใจด้วยเขาพอใจในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานให้แก่เขาด้วยฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับที่สำคัญพี่น้องในการใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้พี่น้องอยากจะเห็นชีวิตของเราอยากมองชีวิตของเราคิดว่าชีวิตของเราในลำบากมากขนาดไหนพี่น้องพี่น้องดูชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิครับพี่น้องรู้ไหมว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบ้านของท่านรอซูลเนี่ยทำมาจากอะไรพี่น้องไม่ได้เป็นปูนเป็นอิฐเหมือนบ้านเราทุกวันนี้นะทำมาจากดิน ทำมาจากดินพี่น้องและพี่น้องรู้ไหมบ้านของท่านรอซูลหมายถึงอะไรหมายถึงห้องเพียงแค่ห้องเดียว ไม่ใช่เป็นบ้านเป็นร้อยตารางเมตรสองชั้นสามชั้นไม่ใช่ห้องเดียวนะคือบ้านของท่านรอซูลความกว้างอยู่เพียงแค่สิบเจ็ดตารางเมตร สิบเจ็ดตารางเมตรเนี่ยมันห้องสี่คูณสี่ สี่เมตรคูณสี่เมตรสิบหกตารางเมตรเองเพิ่มไปอีกนิดเดียวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นห้องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและความสูงของเพดานในพี่น้องแทบจะมือแตะถึงเพราะสูงแค่สองเมตรเท่านั้นแต่นั่นก็คือคนที่อัลเลาะห์ตะอาลารักมากที่สุดแต่ท่านรอซูลใช้ชีวิตแบบไหนพอเพียงแล้วก็พอใจในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้แล้วท่านรอซูลนอนยังไงพี่น้องรู้ไหมบ้านเรานอนยังไงพี่น้องนอนบนฟูกนอนบนที่นอนซ้อนแล้วซ้อนอีกนิ่มมีข้างบนอีกท่านรอซูลนอนแบบไหนครับท่านรอซูลนอนบนเสื่อ นอนบนเสื่อจนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งพี่น้องท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยเข้าไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บ้าน ในขณะนั้นท่านรอซูลนอนตะแคงอยู่ในห้องนอนท่านรอซูลเนี่ย พอท่านรอซูลนอนอยู่เช่นนั้นท่านอุมัรเข้าไปถึงให้สลามเสร็จก็เข้าไปนั่งข้างๆท่านรอซูลท่านบอกว่าท่านมองเห็นที่ร่างกายท่านรอซูลเนี่ยมีผ้าสรงอยู่แค่ผืนเดียวแปลว่าด้วยความที่อากาศมันร้อนน่ะท่านรอซูลนอนเนี่ยใส่สรงผืนเดียวใช่ไหมครับแล้วก็เสื้อไม่ได้ใส่แล้วก็นอนลงบนไหนท่านอุมัรบอกว่าฟะอัดนาอะลัยฮิอิซาระฮูวะลัยซะอะลัยฮิฆอยรุมีผ้าสรงอยู่ผืนเดียวไม่มีอื่นแล้วนอนอยู่บนไหนนอนอยู่บนเสื่อวะอิดัลฮะซีรุกัดอัซรฟีจัมบิฮิพอท่านรอซูลลุกขึ้นมาเนี่ยหลังท่านรอซูลเนี่ยที่แขนเนี่ยเป็นรอยเสื่อพี่น้องพี่น้องเคยนอนเสื่อไหมเวลาที่ถอดเราถอดเสื้อนอนนานๆเนี่ยมันจะมีรอยท่านอุมัรบอกว่าฟะนะฎรตุบิบศรีฟีคิซานะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ฉันอยู่ในบ้านท่านรอซูลเนี่ยฉันก็เลยเหลือบสายตาเข้าไปมองห้องที่ท่านรอซูลอยู่เนี่ยปรากฏบอกว่าฟะอิดาอานะบิกับดะตินมินชะอีรินนะฮวิศศอท่านอุมัรบอกว่าในห้องท่านรอซูลเนี่ยฉันเห็นมีข้าวข้าวสาลีเนี่ยข้าวบาเล่เนี่ยชะอีรเนี่ย ใช่ไหมครับมันมีอยู่ประมาณแค่สี่กอบมือหนึ่งซอประมาณสี่กอบมือแปลว่ากองเล็กๆเองวะมิสละฮากอรฎันฟีนาฮิยะติลกุรฟะแล้วข้างๆอีกมุมห้องอีกมุมนึงอีกด้านหนึ่งมีไม้อยู่อันหนึ่งเอาไว้สำหรับตอนที่ที่ ฟอกหนังสัตว์เห็นไหมเอาเวลาที่เป็นเป็นคนหนังสัตว์ไม้สำหรับเวลาการฟอกหนังสัตว์วะอิดาอาฟีกุลมุอัลละกุลและอีกอย่างที่ท่านอุมัรเห็นคืออะไรมีหนังสัตว์อีกผืนหนึ่งที่ยังไม่ได้ฟอกแล้วก็แขวนแล้วก็ห้อยอยู่ในห้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอุมัรบอกพอเห็นเท่านั้นแหละ น้ำตานี่ไหลเลย น้ำตานี่ไหลพรากเลย พอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นถามท่านอุมัรเลยมายุบกีกะยับนัลค็อฏฏอบอุมัร ร้องทำไม ร้องไห้ทำไมท่านอุมัรพูดว่าไงพี่น้องท่านอุมัรบอกยานบีอัลลอฮ์ท่านรอซูลครับโอ้ผู้เป็นนบีของอัลลอฮ์วะมาลีลาอับกีแล้วฉันจะไม่ร้องไห้ได้ยังไงในขณะที่เสื่อผืนเนี่ยเนี่ยมันทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยเกิดรอยติดตัวของท่านและในห้องของท่านที่ท่านอาศัยเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนอกจากสิ่งที่ฉันมองเห็นในขณะนี้และท่านอุมัรก็พูดบอกว่าวะดากะกัยซารุนวะดากะกัยซารวะกิสราฟิศซิมาริวัลอัลฮารในขณะที่กษัตริย์โรมันกษัตริย์เปอร์เซียเนี่ยพวกเขามีวังมีผลไม้รากไม้มีแม่น้ำอุดมสมบูรณ์วะอันตะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะศอฟวะตุและท่านเป็นถึงรอซูลของอัลลอฮ์เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาคัดสรรและรักมากที่สุดวะฮาซิฮิคิซานะตุและนี่นะคือห้องของท่านรอซูลนี่คือบ้านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอได้ยินเช่นนั้นพูดว่ายังไงพี่น้องท่านบอกว่ายับนัลค็อฏฏอบอุมัรเอ๋ยอะลาตัรฎออันตะกูนะลานัลอาคิเราะห์เจ้าไม่พอใจหรือ ที่จะให้เราเนี่ยได้รับการตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ดุนยานี่เราอยู่เพียงแค่ชั่วคราววะละฮุมุดดุนยาแต่พวกเหล่านั้นคนเหล่านั้นนะให้เขาได้ไปเลยในดุนยานี้แต่สำหรับพวกเราเนี่ยเราจะเอาในโลกอาคิเราะห์พอท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ยินเช่นนั้นจึงตอบท่านรอซูลบอกว่าบะลาบะลาท่านรอซูลฉันพอใจสิที่พวกเราจะได้รับการตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมาน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสภาพของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องรู้ไหมว่าในบางครั้งเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความหิวโหยเนี่ยอาหารไม่มีกินนะพี่น้องจนกระทั่งมาถึงขั้นต้องเอาก้อนหินเนี่ยนะผูกกับเชือกแล้วมามัดไว้ที่ท้อง มัดที่ท้องให้แน่นๆเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อเป็นการประทังความหิวให้ท้องมันรู้สึกว่าหนักเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องจนกระทั่งในบางครั้งเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเห็นที่ใบหน้าท่านรอซูลรู้สึกถึงความหิวโหยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเขาคือใครพี่น้องคือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่งพี่น้องท่านอุรวะห์อิบนุซุบัยรรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านเป็น หลานชายของท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับเพราะพ่อของท่านอุรวะห์เนี่ยคือท่านซุบัยร ท่านซุบัยรเนี่ยเป็นสามีของท่านหญิงอัสมาบินตีอบีบักรใช่ไหมครับและท่านหญิงอัสมาเนี่ยเป็นน้องสาวของท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านอุรวะห์จึงเข้าไปหาท่านหญิงอาอิชะห์ที่บ้านได้เป็นหลานชายใช่ไหมครับอันนั้นคนนั้นเป็นน้าสาวพอไปหาท่านหญิงอาอิชะห์แล้วเนี่ยท่านหญิงอาอิชะห์เห็นท่านหญิงอาอิชะห์เนี่ยลำบากอยู่ในบ้าน ถามว่ากินอะไรอยู่ในบ้าน ใช่ไหมครับท่านหญิงอาอิชะห์ก็บอกถึงความลำบากของท่านรอซูลและภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านหญิงอาอิชะห์จึงพูดขึ้นบอกว่าวัลลอฮิยับนะคายับนะอุคตีฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์โอ้ลูกของน้องสาวของฉันบอกว่าอินกุนนาลานันซุรุอิลันฮิลานซุมมันฮิลานซุมมันฮิลานท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าพวกเราเนี่ยมองจันทร์เสี้ยวเนี่ยสามครั้งติดติดกันในตลอดระยะเวลาสองเดือนแปลว่าตอนจะเข้าเดือนนี้เห็นจันทร์เสี้ยวละหนึ่งครั้งพอหมดเดือนนี้ขึ้นเดือนใหม่เห็นเป็นครั้งที่สองแปลว่าครบหนึ่งเดือนใช่ไหมครับพอครบอีกหนึ่งเดือนเห็นเป็นครั้งที่สามแปลว่าในรอบสองเดือนเห็นจันทร์เสี้ยวสามครั้งด้วยกันท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าวะมาอูกิดะฟีอับยาติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนารุนสองเดือนเต็มๆไม่มีบ้านของท่านรอซูลบ้านหลังไหนคือบ้านของภรรยาเนี่ยจะมีบ้านใดที่จุดอาหารหรือที่ปรุงอาหารในบ้านหลังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าท่านรอซูลใช้ชีวิตอย่างสมถะและมีความลำบากแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท้อแท้ และเบื่อหน่ายจากการใช้ชีวิตในดุนยาแต่อย่างใดท่านอุรวะห์อิบนุซุบัยรจึงถามท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่ายาคาละฟะมากานะยูอีชุกุมโอ้น้าสาวของฉันแล้วพวกคุณเนี่ยพวกท่านเนี่ยใช้ชีวิตหรือกินอะไรกันในบ้านท่านหญิงอาอิชะห์จึงบอกว่าอันอัสวดานอัตตัมรุวันมาพวกเรากินก็แค่ไอ้ไอ้ดำสองดำนั่นนะอัสวดานน่ะสองดำน่ะคืออะไรพี่น้องคือน้ำกับอินทผลัมเพราะอินทผลัมกินมากๆเนี่ยมันร้อนท้องนะใช่ไหมครับกินเปล่าๆมันร้อนท้องนะแต่ท่านรอซูลก็กินน้ำมากๆสองอย่างด้วยกันแต่ที่หญิงอาอิชะห์บอกว่าอิลลาอันนะฮูกอดกานะลิรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจีรานุมินัลอันซอรแต่ท่านรอซูลเนี่ยมีเพื่อนบ้านเป็นชาวอันซอรชาวนครมะดีนะห์พวกเขามีอูฐพวกเขามีแกะใช่ไหมครับที่มีน้ำนมพวกเขาก็เลยเอาอูฐของเขาเนี่ยมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บ้านบอกท่านรอซูลท่านรอซูลรีดนมของมันกินที่บ้านได้เลยนั่นแหละคืออาหารของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายถามว่าชีวิตของท่านรอซูลแบบนั้น กับชีวิตของเราทุกวันนี้นะเราใช้ชีวิตกันแบบไหนพี่น้องสบายโออามีความสุขมีความสมบูรณ์ทุกอย่างแต่ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนั่นก็คือบททดสอบเหมือนกันความลำบากก็คือบททดสอบความสบายก็คือบททดสอบยิ่งสบายมาก ยิ่งถูกทดสอบมากแล้วก็จะยิ่งถูกสอบสวนมากยิ่งขึ้นฉะนั้นนี่แหละท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเราจะต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ให้มากๆนะครับในเดือนรอมฎอนและจะต้องเป็นผู้ที่กตัญญูต่ออัลเลาะห์และอย่าได้เป็นผู้ที่เนรคุณต่อพระองค์นะครับและส่วนที่สองพี่น้องครับนั่นคือเรื่องของพระนามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้มีอีกสองชื่อครับ สองชื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีพระนามว่าอัลกุดดูส แล้วก็อัสซุบบูฮ์ อัลกุดดูสอัสซุบบูฮ์นะครับสองชื่อนี้เป็นสองชื่อที่มีความหมายใกล้เคียงกันหมายถึงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์เป็นผู้ทรงบริสุทธิ์เป็นผู้ที่สมควรจะได้รับกับการให้ความบริสุทธิ์หมายถึงอัลลอฮ์ตะอาลาทรงบริสุทธิ์จากข้อตำหนิข้อบกพร่องทุกอย่างพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอะไรบ้างพี่น้องเรื่องข้อตำหนิอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีเช่นอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ง่วงนอนอัลลอฮ์ตะอาลาไม่นอนหลับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหน็ดเหนื่อยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีภรรยาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีลูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ประสูติผู้ใดฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องปฏิเสธและให้ความบริสุทธิ์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความบริสุทธิ์แก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงบริสุทธิ์จากการที่จะเหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างหรือมีสิ่งใดจากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างจะเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์คือผู้ทรงสูงส่งพระองค์คือผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์คือผู้ทรงเกรียงไกรพระองค์คือผู้ทรงบริสุทธิ์จากทุกๆสิ่งที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดฉะนั้นโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนดุอาบทหนึ่งให้แก่พวกเราพี่น้องให้เราอ่านหลังจากละหมาดวิเตร วิเตรนะพี่น้องไม่ใช่ตะรอเวียห์นะหลังจากละหมาดวิเตรนะครับท่านรอซูลอ่านว่าอะไรครับท่านรอซูลจะอ่านบอกว่า ซุบบูฮุน กุดดูซุน ซุบฮานะดินอ่ะผมลืม ซุบฮานัลมาลิกิลกุดดูส ใช่ไหมครับซุบฮานัลมาลิกิลกุดดูสและครั้งที่สามท่านรอซูลจะยืดเสียงซุบฮานัลมาลิกิลกุดดูสแปลว่าอะไรพี่น้อง มหาบริสุทธิ์ใช่ไหมครับซุบฮานะกมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์พระองค์เป็นผู้ครอบครองทุกๆสรรพสิ่ง อันมะลิกเป็นชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ตะอาลาเหมือนกันอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ครอบครองทุกๆสรรพสิ่งอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ทรงอำนาจอันมะลิกอัลกุดดูสพระองค์คือผู้ทรงบริสุทธิ์อ่านเช่นนี้นะสามครั้งและครั้งที่สามท่านรอซูลจะยืดเสียงว่ายังไงพี่น้องซุบฮานัลมะลิกิลกุดดูสซุบฮานัลมาลิกิลกุดดูสซุบฮานัลมาลิกิลกุดดูสสามแล้วนะพอครั้งที่สี่อ่านว่าร็อบบุลมาลาอิกะติวัรรูฮ์อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงเป็นพระผู้อภิบาลของบรรดามาลาอิกะห์และญิบรีลคืออัรรูฮ์อะลัยฮิสสลามนั่นเองฉะนั้นดุอาบทนี้เราสมควรที่จะอ่านหลังจากละหมาดวิเตรอ่านแบบไหนพี่น้องอ่านใครอ่านมันนะไม่ต้องอ่านเป็นเสียงเดียวกันพร้อมเพรียงไม่ต้องนะครับอ่านใครอ่านมันฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราปฏิบัตินะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม